จ้าของเสียงร้องอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับต้อนรับน้องต้อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีดีเจบิ๊กครับ
ครับผม สวัสดีน้องต้อนครับผม เป็นไงบ้างเอ่ย สบายดีไหมครับช่วงนี้
ก็เรื่อยๆครับผมช่วงนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงไปก็อาจจะมีช่วงโปรโมทนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหมนะครับ มีเอ่อช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนแล้วแบบเต็ม performance เลยช่วงนี้ ตอน
<laughs> ใช่ใช่ร้อนเต็มสูบใกล้สงกรานต์ครับ
ตอนมีมีโปรแกรมไปเที่ยวไหนไหมครับช่วงนี้หน้าร้อน
สงกรานต์ก็อาจจะกลับบ้านเชียงใหม่นะครับเพราะทุกปีก็จะกลับไปเยี่ยมคุณพ่อที่ที่เชียงใหม่ครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับเอ่อหลังจากที่หายไปพักนึงแล้วก็กลับมาพร้อมกับเขาเรียกว่าโปรเจกต์พิเศษเลย
ก็ถือว่าเหมือนไปหายไปพักผ่อนเก็บตัวไง
ครับผม
<laughs> เพราะว่าช่วงเปลี่ยนผ่านพอดีก็ถือว่าเป็นอ่าเปิดชิมลางก่อนละกันกับโปรเจกต์พิเศษอัลบั้ม Calling Love สองเนี่ยครับ
ครับผม
ทางค่ายใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้ก็เราก็เอ่อเขาเรียกว่าหายไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ไปมายังไงถึงได้มาร่วมกับโปรเจกต์นี้ครับ
คือจริงๆเราอ่าก็คือได้ตั้งแต่เซ็นสัญญากับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ครับผม
ต้นปีนะครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record นะครับตั้งแต่ต้นปีก็เหมือนเป็นโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์พิเศษที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอาอาจจะออกเพลงในอัลบั้มนี้ก่อนหนึ่งเพลงแล้วต่อไปอาจจะเป็นเพลงของในอัลบั้มของเราต่อมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผม ครับผม อ่ะฮะ ครับผม ในโปรเจกต์นี้ชื่อว่า
Calling Love สองครับ
Calling Love สอง ที่มาที่ไปของ Calling Love ครับ
จริงๆก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าเพลงรักที่ซึ่งแบบเกี่ยวกับการโทรศัพท์อะไรเงี้ยที่แบบมันจริงๆทุกเพลงจะมีกิมมิคเกี่ยวกับเกี่ยวกับโทรศัพท์หมดเลยอะไรเงี้ยครับผมเพื่อที่จะมารวมเป็นอัลบั้มเกี่ยวกับอัลบั้มนี้ได้อย่างเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่สี่แล้วที่ปล่อยออกมานะครับเพลงแรกก็อย่างเป็น
ครับผม อือฮึ ครับผม ครับผม ครับผม
Avenue ของพี่ๆวงวัชราวลีอย่างเงี้ยครับก็จะ
ถูกต้องแล้ว
มันโทรมาก็เหมือนแบบอยากให้เพลงของฉันทำให้เธอสบายใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือว่าเพลงของรถที่ล่าสุดเลยก็อย่าเพิ่งคุยกันตอนนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนแบบ
อ่า ครับผม อ่า ครับผม
ยังไม่พร้อมที่จะรับนะแบบอย่าไม่อย่าเพิ่งคุยกันเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่อ่าฮะซึ่ง
เพลงของเราก็เหมือนกันก็เหมือนแบบแฟนเก่าโทรมาแล้วเราเราไม่รับเพราะว่าแบบไม่อยากจะพูดคำถามที่มันมันไม่ควรถามออกไปอะไรอย่างเงี้ยแบบนาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า
ครับผม อืม อ่าฮะ
เธอนอนกอดเขามันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
ครับผม
ไม่อยากจะพูดคำเหล่านั้นก็เลยตัดสินใจที่จะไม่รับโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นกิมมิคของแต่ละเพลงแต่ละเพลงครับ
ใช่นะครับซิงเกิลนี้ก็จะเป็นซิงเกิลที่สี่แล้วใช่ไหม
ซิงเกิลที่สี่แล้วครับผม
นาทีที่ไม่มีฉัน
ไม่มีฉันครับใช่ครับ
เออชื่อชื่อเพลงมันดูเศร้าๆแปลกๆเหมือนกันนะ เออนะครับ
เหมือนมันเป็นคำถามอะครับคำถามของคนรักเก่ามากกว่าว่าแบบมันมีไม่มีกันอยู่แล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมอืมคือเหมือนเป็นคำถามของคนรักเก่าที่มันอัดอั้นอยู่ในใจอะที่แบบจะพูดก็ไม่ได้อะไรเงี้ยจะถามก็ไม่ได้
อือฮึ ครับผม ครับผม อือฮึ
เป็นว่าก็เก็บไว้ในใจอยู่อย่างเงี้ยแหละครับอะไรเงี้ยอืม
ครับผม นี่คือหนึ่งเพลงนาทีที่ไม่มีฉัน เพลงนี้เนื้อหาเต็มๆเลยของเพลง มันเป็นยังไงบ้างครับ เนื้อหาเอาเต็มๆเลยนะ
ก็ เอาเต็มๆเลยใช่ไหม
ครับผม สมมุติว่าเราเรียบเรียงคำพูดเราถือสายรออยู่เนี่ย เราถือสายรอแล้วเราได้ยินเสียงเพลงนี้เรา ได้อะไรเขาเรียกว่า ได้ความหมายของเพลงยังไงมั่ง
คือจริงๆแล้วคำว่านาทีที่ไม่มีฉันเนี่ยมันเหมือนเป็นอ่ามันไม่ใช่คำพูดนะมันเป็นคำถามมากกว่าคำถามของของเราที่จะบอกกับคนรักเก่าของเราว่าแบบ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
เวลาไม่มีเราอยู่แล้วมันมันดีหรือเปล่าคือแบบสำหรับเขามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบอยู่กับคนใหม่แล้วมันดีกว่าดีกว่าอยู่กับเราไหมอะไรพวกเนี้ย
ครับผม อ่า
มันเหมือนเป็นคำถามเราเนี้ยซึ่งมันเป็นคำถามที่อยู่ในใจเราครับเราพูดไปไม่ได้เลยครับก็เหมือนแบบสุดท้ายเราก็เลือกที่จะไม่รับสายดีกว่าเวลาเขาโทรมา
ค่ะ ใช่ไหม อ่าฮะ
เงี้ยอืม
ครับผมแน่นอนแหละนะครับเอ่อสำหรับต้นเนี่ยก็มีประสบการณ์เรื่องราวของดนตรีมาเยอะแล้วนะครับจนมาเจอซิงเกิลนี้ครั้งแรกที่เราเห็นโจทย์เพลงนะครับเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วทางอ่าเพลงเนี้ยทางโปรดิวเซอร์ของทางแกรมมี่เขาเป็นคนเขียนขึ้นมาแล้วผมก็แบบอ่าอาจจะมา
ครับผม
ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆในเรื่องของภาษาการการพูดหรือว่าการร้องอะไรเงี้ยให้ให้ให้ดูเป็นภาษาของเรามากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
ให้มันให้มันดูเป็นตัวเราหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของ sound ดนตรีก็คือแบบเพิ่มความหนักแน่นขึ้นมาเพราะว่ามองว่าเนื้อหาของเพลงมันมันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็แบบแรงเหมือนกันเหมือนเป็นอารมณ์ประชดประชันเสียดสี
ครับผม
ส่วนลึกของความรู้สึกอะไรเงี้ยมันน่าจะมีอารมณ์ของการกระแทกของของ sound กีตาร์ที่มันอ่าท่อนโซโล่หรือไม่ก็มี กลองที่บิ้วให้จังหวะมันมันอินมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะเพิ่มในส่วนของตรงนี้เล็กๆน้อยๆครับให้ให้เพลงมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
อืม ครับผมอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าน้องต้นก็มีส่วนในการทำเพลงนี้ เยอะเหมือนกัน
คือเล็กน้อยมากๆถ้าเทียบถ้าเทียบกับเพลงเก่าๆที่ทำมานี่ก็ถือว่ามาชิมลางก่อนละกันกับทางค่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้แบบว่าลงไปเต็มตัวในเรื่องของคำร้องแล้วก็ภาคดนตรีอะไรเงี้ยครับผม
อ่าใช่ไหม ครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยบรรยากาศในห้องอัดนะครับกับการทำงานกับเพลงซิงเกิลแรกกับค่ายใหม่เลยใช่ไหม ครับผมเป็นยังไงบ้างเราต้องตื่นเต้นอยู่แล้วนะ
ใช่ครับผมก็ พี่ๆเขาก็ดูมีประสบการณ์กันมามากแล้วก็คือเหมือนไม่ต้องพูดกันมากก็แบบเข้าใจได้
ครับผม
<laughs> คือแบบพูดแบบเออผมอยากได้ประมาณนี้พี่เขาก็ get แล้วก็แบบสามารถทำออกมาแล้วตรงใจเรามากมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเนื้อเพลงที่เนื้อเพลงนี่อาจจะยากหน่อยเพราะว่าแก้แล้วประมาณสามสี่รอบก็จะได้แต่ว่าแบบ
ครับผม ครับผม
sound ดนตรีนี่คือค่อนข้างที่จะเร็วเร็วกว่าเพราะว่าแบบใช้เวลาไม่นานเพราะเข้าใจแนวทางกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอืม
ครับผมอ่าฮะก็เป็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งเพลงคุณภาพเลยนะครับจากอ่าโปรเจกต์พิเศษด้วยนะครับ
ครับ
Call อ่า Calling Love สอง นะครับ
ใช่ครับผม
ก็ต้องต้องฝากกันด้วยก่อนหน้านี้ก็มีอ่าศิลปินคุณภาพนะครับมารวมกันเยอะเลยอย่างเช่นครับ
อ่าพี่พี่วงวัชราวลีนะครับแล้วก็โรสลินทิพย์
ครับผม ครับผม
อรรถพลนะครับหลังจากนี้อาจจะเป็นเพลงของพี่ปีเตอร์ต่อมาหรือไม่จะเป็นเพลงของพี่บีมกวีอะไรเงี้ยต้องลองดูครับแล้วก็มีพี่จักรชวินอีกแล้วก็ยังมีรุ่นเดอะสตาร์อีกครับโอ้เยอะมากแปดคนครับ
ครับผม ครับผม ครับผมต้องบอกเลยว่าในโปรเจกต์นี้มีถึงหกศิลปินคุณภาพของประเทศไทยที่มารวมกันด้วย
ครับผม
โอ้ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเออ
ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนั่นเองเพราะว่า ก็ยังไม่เคยร่วมงานกับทีมข้างนอกเลยแล้วก็แบบแต่ละคนก็เหมือนเป็นมีผลงานที่เราชื่นชอบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในอัลบั้มนี้ครับ
ใช่ไหม ครับผม เป็นไงบ้างเอ่ยครั้งแรกที่เรารู้ว่าเราเฮ้ยจะต้องมาร่วมงานกับทั้งห้าศิลปินที่ต้องบอกได้เลยว่าชั้นนำของประเทศไทยเลยเรารู้สึกไงบ้างครับตอนนั้น
ก็จริงๆแล้วคือมันรู้สึกดีใจอยู่แล้วที่จะได้มีผลงานร่วมกับพี่ๆเขาแต่ว่าส่วนหนึ่งแล้วก็จริงๆแล้วแต่ละเพลงก็จะมีอ่าเนื้อหาหรือว่าแนวดนตรีซึ่งซึ่งต่างกันอยู่แล้วเพราะแต่ละคนก็จะมี
ครับผม
character ที่แตกต่างอะไรเงี้ยของเราก็เหมือนแบบโอเคเราก็เหมือนเราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อให้คนฟังได้ฟังสิ่งที่แบบเรากลั่นออกมาจากความรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับผมอ่าฮะนี่คืออีกหนึ่งเพลงนะครับที่ถ่ายทอดจากน้องต้อนนะครับ
ครับ
นาทีที่ไม่มีฉันนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเอ่อในเรื่องของต่อไปเราจะมี เอ็ม วี ตอนไหนครับ
เอ็ม วี อาจจะได้ดูกันวันที่ห้าเมษายนนะครับอีกไม่กี่วันก็รอติดตามรออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับถ่ายทำไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม อ๋อแสดงว่าถ่ายทำเรียบร้อยแล้วเออเป็นยังไงบ้างเอ่ยบรรยากาศในการถ่ายทำ
ก็สนุกดีครับบรรยากาศร้อนนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ยังมีฉากหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยลอง
ครับ ใช่ไหม
ขับรถอะไรเงี้ยรถมอเตอร์ไซค์ที่แบบคันใหญ่ๆก็แบบเออลองสนุกดีแล้วก็
ครับผม
เหมือนแบบฉากที่ต้องใช้แบบอ่าเอฟเฟกต์เกี่ยวกับพวกแบบควัน smoke อะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะยากเวลาแบบบังคับกลุ่มควันพวกนี้ไม่ให้แบบว่ามากเกินไปหรือน้อยเกินไปอะไรเงี้ยก็กว่าจะ
อือฮึ
กว่าจะได้ภาพที่สวยงามก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นานมากเหมือนกันครับ
ใช่ไหมนะครับ เอ็ม วี นี้เป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยไหมหรือว่ายังไงครับ
เนื้อเนื้อเรื่องก็มีเป็นเนื้อเรื่องครับแต่ว่าแต่จะไม่ได้เนื้อเรื่องเยอะมากก็จะมีลายร้องปะปนกันไปด้วยตามปกติครับแต่ว่าช่วงช่วงพีคจริงๆจะอยู่ท่อนท้ายซึ่งอยากให้ติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงครับผม
ครับผม อ่าฮะ ครับผมแน่นอนแหละนะครับต้องต้อนนี่แฟนคลับเยอะอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยในวันแรกที่เพลงนี้ปล่อยออกไปเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แฟนคลับ feedback ตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากเพลงเสร็จก็คือเราโล่งใจแล้วเพราะว่าเพลงเพลงที่ออกมาคือเราค่อนข้างที่จะชอบมากๆเพลงหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่เคยทำมาทั้งหมดอะไรเงี้ยก็
ครับผม ครับผม
แบบพอปล่อยออกมาเสร็จปุ๊บมันมันโล่งแล้วที่ที่เหลือก็คงเป็นหน้าที่ของคนฟังแล้วว่าเขาจะชอบในแบบฉบับของเขาหรือเปล่าเพราะแต่ละคนก็อาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยไปก็ขอขอบคุณทุกคนเลยที่ที่รอคอยกันมาแล้วก็แบบอ่าดาวน์โหลดแบบของแบบถูกลิขสิทธิ์ทำให้แบบเพลงของเราแบบขึ้นชาร์ตใน
ครับผม ครับผม
iTunes แบบอย่างเร็วมากเลยก็ตกใจมากว่าแบบเฮ้ยขึ้นมาเร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับผม ครับผมต้องบอกได้เลยนะ feedback ที่อุดรธานีของน้องต้อนนี่ดีมากมีอ่าแฟนคลับขอเพลงนี้มาเกือบทุกชั่วโมงเลย
โอ้จริงเหรอครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆจริงนะครับ
โอ้โห จริงๆอยากจะให้น้องต้อนนี่เดินมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กับพี่หลังไมค์เลยนะเออมีกำลังใจ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มีกำลังใจส่งมาเยอะแยะตลอดทั้งชั่วโมงเลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนจริงชาวอุดรทุกคนจริงเพราะว่ากำลังใจทุกคนสำคัญสำหรับต้นมากเพราะว่าเหมือนแบบเราเราทำตรงนี้ด้วยความความรู้รู้สึกความรักอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งถ้าเราแบบมีคนสนับสนุนผลงานที่เราทำออกไปมันก็เหมือนเป็นกำลังใจที่ดีๆให้เราแบบพัฒนาความสามารถพัฒนาในเรื่องของเพลงเราต่อไปเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมช่วงนี้เอ่อมีโปรโมทตามเดินสายตามรายการโทรทัศน์ที่ไหนไหมครับ
ก็ก็จะมีเรื่อยๆครับผมรายการของทางอาจจะ
ครับผม
เอ็ม ที วี เองหรือว่าก็แล้วแต่อาจจะมีบางทีก็จะไปเดินสายวิทยุบ้างหรือว่าแบบอาจจะมีอีกเดือนสองเดือนอาจจะเป็น
อ๋อ
campus tour นะครับถ้าเกิดจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวอาจจะอัปเดตข่าวคราวกันอีกทีแล้วกันนะครับใครที่อยากจะรู้ว่าอ่าต้องทำอะไรอยู่วันๆชีวิตจะเป็นยังไงบ้างลงรูปอะไรบ้างก็ลองไปอัปเดตใน
โอ้โห
Instagram ได้นะครับต้น underscore ยี่สิบสามนะครับ
ครับผม
tol underscore สองสามนะครับอืม
ครับผมก็สามารถอัปเดตทางได้ทาง Instagram Facebook แหละครับ
Facebook เดี๋ยวมันก็จะลิงก์ก็คือสมมติใคร อ่ามี Instagram แล้วก็สามารถลิงก์ไปที่ Facebook ได้ต้น tol underscore วันธงชัยนะครับขึ้นต้นด้วยตัว V ครับ
ครับผมอ่า Twitter ครับผม
เล่นเล่นแค่สองอย่างแหละพี่เพราะว่าชีวิตเยอะไปละ
อ๋อครับผม <laughs> ชีวิตมันเริ่มเยอะไปมันเริ่มสับสนใช่ไหม
<laughs> ชีวิตเริ่มเยอะไปก็เล่นแค่สองอย่างปกติเป็นคนไม่ค่อยได้เล่นอะไรพวกนี้เท่าไหร่แต่แบบ
ครับผม
พอแบบพอพอลงไปเล่นมันก็เหมือนเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่เราได้แชร์ความรู้สึกของเราผ่านรูปภาพอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมือนเป็นอ่ะศิลปะอย่างหนึ่งที่เราก็ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็
ครับผม
โอเคมันได้นอกจากผลงานเพลงแล้วมันก็ยังมีแบบอีกหลายรูปแบบให้หลายๆคนได้ติดตามเราอะไรเงี้ยครับอืม
ครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับช่องทางการดาวน์โหลดล่ะครับทั้งทั้งดาวน์โหลด
โหลดครับก็สำหรับ Calling Love ใครที่โทรมาอยากให้คนที่โทรมาฟังเนี่ยอยากได้ยินเสียงรอสายเป็นเพลงนี้นะครับก็กดได้เลยครับดอกจันหนึ่งสองสามสองห้าสองห้านะครับรหัสเดียวทุกเพลงที่พูดมาในอัลบั้ม
อ่าครับผม อ่าฮะ
Calling Love สองนี่สามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยเพราะว่าเป็นรหัส Calling Love โดยตรงเลยนะครับผม
ใช่
ก็ใครที่มี iPhone หรือว่า Android อะไรต่างๆที่สามารถเข้า iTunes ดาวน์โหลดได้เนี่ยก็ดาวน์โหลดเพลงนั้นได้เลยแบบถูกลิขสิทธิ์ครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วแบบถูกต้องนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมอย่าลืมด้วยละกันนะครับกับช่องทางการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้ทั้งทุกเพลงเลยที่ที่ปล่อยออกไปใช่ไหมในส่วนของ โปรเจกต์พิเศษนี้ Calling Love สอง
ครับดอกจันหนึ่งสองสามสองห้าสองห้าดาวน์โหลดได้หมดเลยครับ
ครับผมอย่าลืมด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เพลงของน้องต้อนไว้ในโทรศัพท์มือถือเนาะแล้วก็เวลาที่โทรมาก็ได้ยินเสียงรอสายด้วย
สมมติแบบเป็นความรู้สึกที่อยากจะบอกกับแฟนเก่าเราอะไรอย่างนี้หรือว่าอยากจะบอกกับใครก็แล้วแต่ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงก็เขาโทรมาก็ยังไม่ต้องรับให้เขาฟังเพลงนี้ไปก่อนอ่า
นะครับ อ่า ใช่ไหมนะครับมัน
แบบเขาฟังแล้วเขาอาจจะคิดคิดถึงเรานึกนึกเป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้กลับมาก็ได้อ่า
ใช่เวเวลาที่เราฟังเสียงรอสายบางทีมันมีความหมายกับตัวเราเองเหมือนกันนะเฮ้ยว่าตกลงเฮ้ยเราอยู่ใน
ใช่ไหมครับ
feel นี้หรือว่าคนที่เราโทรหากำลังอยู่ใน feel นี้อยู่อะไรประมาณนั้น
ใช่เหมือนแบบเหมือนเราเราอยากจะบอกเขาอะแต่แบบไม่อยากบอกตรงๆอะก็เหมือนแบบเออ ส่งเป็นเพลงไปแล้วกันให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมช่วงนี้มีเห็นว่าจะมีอ่า campus tour ด้วยจะได้ มาที่แถวอุดรธานีไหมครับ
โอ้โหอยากไปมากครับอยากไปเจอชาวอุดรมากเพราะคิดถึงเหมือนกันไม่ได้ไปนานแล้วครับผมก็ถ้ามีโอกาสยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตข่าวๆไปแล้วได้เจอกันแน่นอนสัญญาว่าจะไปเจอให้ได้ครับชาวอุดร
ใช่ไหม ครับผมพี่เจอน้องต้อนบ่อยนะที่คลื่น Gift Angel
ใช่ครับก็โอ้โหคิดถึง Gift Angel มากๆด้วยไม่ได้ไปเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีต้องไปอัปเดตกันสักหน่อย
ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวยังไงมาทัวร์อีสานกันเรามาเจอกันที่ Gift Angel นะครับน้องต้อน
ได้เลยครับยินดีมากครับพี่เจบีครับ
พี่ๆน้องๆคิดถึงอยู่นะที่ Gift Angel
ก็ขอฝากเพลงไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจด้วยทุกคนด้วยนะฮะ
ครับผมอ่าให้ฝากเพลงเลยครับสำหรับอ่าชาวอุดรแล้วก็ให้ฝากเข้ามาเยอะๆเพื่อให้ติดชาร์ตสิบอันดับ top สิบไว
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับนาทีที่ไม่มีฉันนะครับใครที่แบบอยากฟังหรือว่าอาจชื่นชอบเพลงนี้หรือว่าใครยังไม่เคยฟังก็ขอเพลงนี้กันเข้ามาได้นะครับจะได้รู้ว่าสิ่งที่ต้นตั้งใจทำให้ทุกคนฟังเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากรอติดตามอัลบั้มของต้นเองแล้วก็ซิงเกิลต่อๆไปด้วยอีกอ่าสองสามเดือนข้างหน้านี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต้นด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับผม
ๆครับผม โอเคครับผมขอบคุณน้องต้นครับมีโอกาสเจอกันที่คลื่นครับผมอุดรธานี
ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ